เครื่องนำไปสู่ภพ ภพภูมิหน้าแปด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสอยู่ว่าเครื่องนำไปสู่ภพ เครื่องนำไปสู่ภพ ดังนี้ ก็เครื่องนำไปสู่ภพเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า และความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพนั้น เป็นอย่างไรเล่าพระเจ้าข้า ราคะ ฉันทะ ความพอใจก็ดี ราคะ ความกำหนัดก็ดี นันทิ ความเพลินก็ดี ตัณหา ความอยากก็ดี อุปายะ และอุปาทาน อันเป็นเครื่องตั้งทับ เครื่องเข้าไปอาศัย และเครื่องนอนเนื่องแห่งจิตก็ดีใดๆ ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขารทั้งหลาย และในวิญญาณ กิเลสเหล่านี้ นี่เราเรียกว่าเครื่องนำไปสู่ภพ ความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพมีได้ เพราะความดับไม่เหลือของกิเลส มีฉันทะ ราคะเป็นต้น เหล่านั้นเอง